สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงบ้านนานะครับ วันนี้ผมจะมาดู ต้นนะครับ ผลตำลึงครับ ที่ทำไว้ครับ ปลูกไว้ให้ สัตว์เลี้ยงหลายอย่างครับ ทั้งซูกาต้าทั้ง ไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็จะเก็บประมาณนี้เลยครับ ตัดไว้ก่อนครับ นี่ ปลอดสารพิษแน่นอนครับ ตึมๆครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผลเต็มต้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ กรงไก่ฟ้านะครับผม สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ที่กรงไก่ฟ้าแล้วนะครับ วันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ ประมาณ 7-8 ลูกเองครับผม เพราะเมื่อวานก็เพิ่งให้ไปครับเนี่ย ยังเห็นซากอยู่เลยครับ แต่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปไปให้ครับ อันนี้ โกลเด้นครับ ผัดขนเร็วอยู่ครับ จะเต็มแล้ว ครับผม อาหารสมบูรณ์ครับ มีแร่ธาตุให้ด้วยครับ อันนี้ก็เอามาหย่อนไว้ครับ วันนี้ก็เอากล้วยมาให้แล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็เอาอันนี้มาหย่อนไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาก็มาจัดการของเขาเองครับ ครับผม มาแล้ว พันธุ์แท้ดั้งเดิมครับ แต่ก็มีเพื่อนๆถามผมว่า ไม่อยากลองทำข้ามสายพันธุ์ดูเหรอ ก็ อนาคตครับ มันก็คือการเลี้ยงของพวกเรามันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ บวกกับการเลี้ยงเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ แต่ถ้าเราจะพัฒนา เราก็ยังต้องรักษาต้น สายพันธุ์แท้ๆไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นอีกหน่อยก็จะเจอแต่ ไก่ฟ้าเยลโล่ที่เป็นไก่ผสมทั้งหมดเลยนะครับ สายพันธุ์แท้ที่เกิดจาก เยลโล่จริงๆที่ เหลืองอย่างนี้นะครับ มันก็จะหายากไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเจอแต่ สร้อยคอที่เป็นสีส้มนะครับ ที่เกิดจากการผสมระหว่าง golden กับ yellow นะครับ แทบจะทั้งหมดเลยครับ เพื่อนลองดูได้เลยครับว่าแทบจะหาสายพันธุ์ที่เป็นคอสีเหลืองจริงๆอย่างเงี้ยครับ สร้อยคอสีเหลืองครับ แทบจะหา ได้ยากมากเลยครับเดี๋ยวในสมัยนี้ครับ ครับ การพัฒนาสายพันธุ์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราก็ยังต้องรักษา พันธุ์ดั้งเดิมของเขาไว้ด้วยครับผม ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกรงไก่ฟ้าครับ ไก่ฟ้าผมก็ ใกล้ฤดูผสมพันธุ์เข้าไปก็เริ่ม จีบตัวเมียมากขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เพิ่ง เอาน้ำมาลงให้ครับ ก็จะมาเล่นครับ อันนี้ก็เพิ่งเอา กล้วยมาให้เหมือนกันครับ แต่กรงนี้อาจจะชอบกิน ผลตำลึงมากกว่าครับ ใส่เข้าไปครับ จะ เล่นทรายครับ ช่วย ไม่โฟกัสให้ครับ ครับผม อันนี้ก็ไก่ฟ้า yellow ผม นะครับ เราจะเห็นว่าตรงคอของ yellow ครับจะเป็นสีส้มครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ แผงคอนี้ก็จะไปอยู่ในไก่ฟ้า เอ้ย ขอโทษครับ พูดผิดครับ มันแผงคอนี้ก็อยู่ใน ไก่ฟ้าโกลเด้นครับผม แต่ตอนนี้ก็ไปขึ้นอยู่ที่ yellow เยอะมากนะครับ เราจะเจอขน ผู้คอสีนี้ตลอดเลยครับผม อันนี้ก็จะ อาบดินเล่นดิน ครับ เราจะไม่ลดดินให้ดินแฉะนะครับ เราจะลดพอประมาณนะครับ พอให้ เป็นฝุ่นที่เปียกๆครับ ไก่เขาก็จะอาบ อย่างคราวก่อนที่ผมเคยนำเสนอไปครับว่า ผมจะใช้เป็นฝุ่นนะครับ มากกว่าทรายครับผม ก็มีหลายๆท่านมาถามว่าเอาทำไมที่อื่นเห็นเขาใช้ทรายกันนะครับ เราจะสังเกตได้ครับว่าถ้าเป็นทรายครับ ไก่จะไม่ค่อย เล่นครับ ถึงแม้ว่าไก่จะเล่นนะครับ แต่ ก็คือเพราะว่ามันไม่มี <laughs> ฝุ่นให้เล่นครับ แต่ถ้าเป็นฝุ่นนะครับ เราจะสังเกตเลยไม่ว่า ไก่หรือสัตว์ปีกครับ เขาจะชอบเล่นมากกว่าครับ ตัวผู้ผมก็ยังไม่ใช่ yellow แท้นะครับเนี่ย ยังติด หัวทองของ เลดี้มาอยู่เลยครับเนี่ย ประมาณนี้ สองตัว ไก่ผม ไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ครับ ไม่ดีครับไม่ค่อยตีตัวเมียเท่าไหร่ ครับ นี่ก็ กินกันสบายเลยครับ กิน โอเคครับผมวันนี้พามาชม สัตว์เลี้ยงบ้านนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้อัปเดตข่าวสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับในการเลี้ยงไก่ฟ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ครับผมเดี๋ยว คราวหน้าผมจะพาไปดู เต่าซูกาต้าผมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า กินอะไรบ้างนะครับให้อะไรเป็นอาหารบ้างนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านครับสวัสดีครับ